โอเค เปิด แกงเขียวหวานไก่ กับขนมจีนกลางวันนี้ เดี๋ยวให้มะเขือสุกอีกหน่อยก่อน เอาลูก อีกสัก 2-3 นาที เอาปิดฝาก่อน ต้องทัพพีใส่ก่อน ไม่งั้นมันล้น เออ โอเค รอบบ้าน แพงหน่อย ค่าไฟ <laughs> เพื่อความชุ่มเย็นฮะ เอาโหระพาใส่
เนี่ย
เออ จับใส่ให้หมด เออ
ใบหล่น
กดลงเลย กดลงเลย เออ อ่ะ ล้างน้ำเปล่าๆ น้ำราดเก็บไว้ โอเค อ๋อ ก็ว่าเสียงอะไร เปิดน้ำหยดด้วย ก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าข้างในกันแล้วเนี่ย
เนี่ย เอาเลย
กินขนมจีนแล้วก็จะเข้าข้างในแล้ว
ให้มันเย็นไว้ก่อน
อร่อย รสชาติเบาๆ เอาลูกอ่ะ ปิด ปิดฝา ปิดไฟ โอเค พ่อครัว กวาดนะให้ย่าหน่อยลูก ฮะ เดี๋ยวก่อน กวาด